สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพศนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับ มีน้องคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพครับท่านเป็นผู้หญิงนะครับ ที่ธนาคารนะครับ เอามาให้ผมครับ คือเขาเลือกมาให้ผมผมเคยพูดกับแกว่าหาเหรียญพระเศียรเล็กมาให้หน่อยจะเป็นปีพศอะไรก็แล้วแต่นับมาครับวัน แล้วแต่เอามาเจอกันวันไหนก็มา ได้ก็แล้วกันนะครับท่าน แกก็มาให้ผมบ่อยๆอยู่เรื่อยนะครับท่านวันนี้ก็ได้เจอเหรียญนี้ครับ ได้มาเยอะพอสมควรครับวันนี้ได้ประมาณ 300-400 เหรียญนู่นนะครับท่านเอามาครับ ผมก็เลยแลกแกไปเรียบร้อยแล้วครับเอาเงินให้แกไป แล้วก็ค่าเสียเวลาอีกนิดๆหน่อยๆครับท่านไม่ได้รับซื้อนะครับแค่แลกเหรียญมาแค่นี้ครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยงามกันนะครับเนี่ยแต่เสียอย่างเดียวไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านที่ยังไม่ได้ทำการล้างเพราะไม่ค่อยมีเวลานะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยนี่ดูดีครับเนี่ย เป็นเหรียญลักษณะเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับดูครับเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยสวยงามกันนะครับ เบื้องหน้าพงท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9 ครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองครับนี่ขอบเฟืองเอ้ยไม่พูดผิดแล้วครับเนี่ยมาดูพระบรมรูปพระองค์ท่านดูครับเนี่ย นี่ครับสวยงามกันนะครับ บรมรูปพระองค์ท่านคงชัดเจ๋วมากเลยครับท่าน นี่ครับขอบเฟืองครับเมื่อกี้พูดผิดนะครับโทษทีขอโทษขออภัยพี่เพื่อนน้องเลยครับนี่ครับ ขอบเฟืองครับ ขอบเฟืองนี้ขึ้นผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ5 บาทสวยงามเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับ เป็นพระเศียรเล็ก เหรียญอย่างหนานะครับท่าน น้ำหนักนี่เยอะมากพอสมควรนะครับ แล้วพี่กลับมาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2544ครับท่าน2544นะครับ สวยงามนะครับนี่ ไม่ได้ติดอยู่ใน10 อันดับที่หายากนะครับนี่สำหรับปี2544เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับ ด้านล่างสุดคือ5 บาทไทย แล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ แล้วเรามาดูอีกจุดหนึ่งครับจุดสำคัญครับนี่ครับกระเบื้องครับกระเบื้อง ของเหรียญนี้ครับ นี่ครับชัดเจนนะครับ เห็นทุกแผ่นเลยนะครับเนี่ย ดูกระเบื้องครับให้ชัดเห็นชัดเจนไหม นี่ครับพลิกมาด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้ครับด้านนี้ก็ได้ครับนี่ด้านนี้ชัดเจนครับนี่ดูแบบนี้ครับ จะดูเหรียญต้องพลิกไปพลิกมาค่อยเห็นครับว่า ความคมชัดมันอยู่ตรงไหนนี่ครับกระเบื้องเห็นทุกแผ่นเลยครับชัดเจนมากนะครับสวยงามเหมือนกันนะครับดูใกล้เลยครับเนี่ย นี่ครับดูใกล้ไปเลยครับ สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สำหรับปีพ.ศ. 2544 นี้นะครับท่าน <coughs> ความหนาของเหรียญเลยครับอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ 76,566,000 เหรียญนะครับท่าน เยอะเหมือนกันนะครับ 76,556,000 เหรียญนะครับท่าน ไม่ธรรมดานะครับ ในระดับ UNC เหรอครับ ข้อมูลเก่าที่เขาให้มอครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ 70 บาทครับท่าน 70 นะครับ ส่วนตอนนี้ ราคาขยับขึ้นมานิดหน่อยครับ อีก 30 บาทครับ เป็น 100 บาท ต่อเหรียญไปแล้วครับท่าน ในระดับ UNC นะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาเจอได้ง่ายนะครับสำหรับปี 44 นี้ ถึงจะผลิตอยู่ที่ 76 ล้านเศษแต่ท่านอย่าคิดว่า เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็หาได้ ไม่ต้องกลัว อย่าไปคิดครับถ้าท่านคิดแบบนั้นท่านอย่าเสียใจทีหลังนะครับ อย่าลืมนะว่ากองกระสาบตอนนี้กำลัง เก็บเข้ากองกระสาบเพื่อจะไปทำลายหมดแล้วนะครับสำหรับเหรียญร9เนี่ยไม่ว่าปีพศไหนก็แล้วแต่นะครับ ส่วนผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ 25 บาทถึง 40 บาทเท่านั้นครับท่าน 25 บาทถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ